ถ้าคุณอยากลดน้ำหนักจริงๆ แก้ที่ต้นเหตุมันถึงจะเป็นผลลัพธ์ที่ยั่งยืน ต้องรู้ สาม ข้อนี้ข้อแรกใช้พลังงานให้สมดุลวันไหนมี activity เยอะคุณกินเยอะๆได้เลย แต่วันไหนที่คุณอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้ทำงานคุณก็กินน้อยลงมาให้มันสมดุลกัน ถ้าคุณกินน้อยกว่าที่มีกิจกรรมหรือ activity เนี่ยคุณจะน้ำหนักลงเองโดยปริยายแล้วแต่ถ้ากินเกินยังไงคุณก็น้ำหนักเพิ่ม ข้อที่ สอง ยิ่งออกกำลังกายสม่ำเสมอเท่าไหร่ยิ่งหุ่นดีเท่านั้น ข้อที่ สาม ลดละเลิกน้ำตาลเท่าไหร่ก็ยิ่งผอมเท่านั้น ต่อไปเป็นงานวิจัยที่หมอเฟิร์นเอามาฝาก เพราะว่าตอนนี้เขียนหนังสืออยู่ เขาพบว่าแร่ธาตุที่ชื่อโครเมียมเนี่ยช่วยลดน้ำหนักได้ แต่ไม่ได้บอกว่าให้คุณไปหาทางลัดไปซื้ออาหารเสริมโครเมียมมากินนะ เพราะโครเมียมเนี่ยบางคนที่กินเขาพบว่ามีผลข้างเคียงก็คือคุณอาจจะถ่ายเหลว หรือว่ามีการปวดศีรษะได้ดังนั้น แนะนำในอาหารก่อนละกันที่พบเยอะๆเลยก็คือบรอกโคลีในไข่หรือพวกถั่วธัญพืช แต่ถ้าใครอยากกินเป็นเสริมก็ให้กินวันละ สองร้อย มิลลิกรัม ส่วนใครที่มีโรคประจำตัวร้ายแรงอะไรเนี่ยต้องปรึกษาคุณหมอทุกครั้งก่อนกิน ยึดอาหารเป็นยาก่อน และถ้าไม่ไหวจริงๆ ค่อยไปพิจารณาเป็นวิตามินที่ทำมาจากธรรมชาติด้วยนะ ไม่ใช่วิตามินจากเคมีสังเคราะห์นะ ขออวยพรให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหน้าเด็กลง มีหุ่นดี หุ่นสวยหล่อ ตื่นมาสดชื่น มีพลังหน้าเด็กลงด้วยกัน รักทุกคนค่ะ